สวัสดีครับ ประภาสบอนไซมะพร้าวครับ วันนี้ผมก็จะมากรีดมะพร้าวผม สองปีกว่าเกือบสามปีครับ ยกรากโชว์รากไว้เรียบร้อยครับ นี่ครับ ผมจะมากรีด กรีด แต่งโคนนิดหน่อยแล้วก็จะเปิดยอดครับผมนี่ครับ ที่นี่แต่งโคนตรงนี้ผมจะบ่ทันเฮ็ดหยังครับนี่ตรงโคนโดนดีๆผมจะแต่งโคนแบบจังซี่นะครับนี่นี่ นี่ครับ แต่งไว้จังซี่เลย นี่ครับแต่งออกสีครับผม มีดกะเป็นด้ามมีดที่สั่งซื้อมาแต่ใบข้างในเป็นคัตเตอร์ครับ คัตเตอร์น้อยครับ นี่ครับ นี่ จะมาแต่งเกาตรงนี้ออก อืมได้ นี่ อันใดมันเป็นส่วนเกินก็พยายามแต่งออกครับนี่ครับนี่กรณีอย่างสี่ครับนี่ แต่งออกเลยครับ นี่ ธรรมศาสตร์ของมะพร้าวมันก็ต้องลงมาไขว้กันจังสี่ครับ เอาก็มาแต่งออกเลยครับนี่ครับ ระวังยอดข้างในเด้อครับเด้อ อันใดมันยังติดยังโตข้างอยู่ที่ว่าบ่แนวออก ก็จะมากรีดออกแบ่งออกครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ยอดในตัวนี้นี่ครับนี่นี่นี่ มันจะมีแนวหุ่มฝากอยู่นี่นี่ครับนี่อาจจะไม่เห็นครับนี่นี่ ต้องมาปาดออกครับ โดยมีดคมๆครับผม มีดบ่คมมันจะเฮ็ดให้ซ้ำครับนี่ เขาหุ่มไว้เขาต้องแต่งให้มันเสมอกันครับ เขาก็หมุนเบิ่งเรียบรอบครับ ตัวใดบ่เสมอเขาก็เอาออกครับเขาออกเลย มีดต้องคมครับมีดคมอีหลี มีดคัตเตอร์ นี่ครับเอาออกเบิดครับเอาเอาออกได้เอาออกครับ ออกเลยนี่จริงๆครับ อันนี้ผูกไว้แต่งวดแล้วครับเบิ่งก่อนว่า จังสี่ครับเหลาออกครับนี่นี่ เป็นพึ่งจังสี่เหลาออกครับ นี่ครับ เอาออกเลย แล้วก็ เรื่องที่สำคัญอีหลีในมื้อนี้ก็คือนี่ครับ ไฮไลท์สำคัญครับนี่ ตัวหุ้มยอดครับนี่ ถ้าบ่เอาออก จ้างกับบ่เป็นนมโน้มลงมาอย่างสี่ครับนี่ นี่ครับดัดได้ครับดัดใจเย็นครับค่อยๆดัด เกิดจากการเฮาดัดครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งครับนี่ครับนี่นี่ ต้องเอาออกครับ เกี่ยงเลย อยู่ที่ว่าเฮาถนัดว่ามีดเฮาที่เฮาจะไปเอาจำเลยเด้ครับเอาจำรากตัวยอดตัวนี้จะล่มครับ เอาเจ้าประมาณเขาไอ้ นี่ครับ เอาอีกทางหนึ่งครับอย่าฝ่าไปดึงนะครับเด้อคันดึงปุ๊บ มันจะ มันจะ หุ่มเอายอดมานำครับ นี่ครับ ที่นี่พอเอาออกแล้วผมก็จะไม่เฮ็ดให้เบิ่งครับนี่นี่ครับ นี่ ดึงออกสีเลยครับนี่บาดนี้เพราะว่ากรีดฟังนั่นแล้วนี่ครับดึงออกสีครับ ดึงออกสีเลย เบิ่งว่าประมาณว่าที่ลงในซำใดครับผมดึงออกอันนี้เขาก็ตัดออก บ่ท่านว่าแต่งว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงามตัดไว้ให้ ให้เขาเศร้าหุ่มให้เศร้าลัด ตัวที่จะชูยอดครับ มีตัวนี้ยอดค่อยสูงครับบองสันบ่บ่สูงครับเอาก็ต้องมาเอาออกเพื่อให้มันเป็นทรง แล้วที่นี่ไอ้ตัวนี้ ผมเอาออกแค่นี้ ก็เลยลงมาสีขาวขาวขาวจั่วเนี่ย จะอ่อนครับ ที่นี่ดัดได้บ่ ลองเบิ่งครับใจเย็นครับอย่าเผลอให้หักเป็นอันขาดครับ นี่ครับ ดัดลงเลยครับ ดัดลงเลย บอนไส้นี่ บอนไส้นี่อย่างเก่งสิมีอยู่ห้าห้าห้ากิ่งห้าก้านครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับหกก็ยอดครับเต็มทีเลย นี่ครับนี่ผมยังไม่ได้ออกครับอีกอันหนึ่งครับ ลากแผ่วๆด้วยครับเด้ออย่าลากแห้งเป็นอันขาดลากแห้งปุ๊บ ถึงเนื้อในเลย จะเป็นแผลครับจะเป็นแผลแบบนี้ครับ เนื้อใน เขาโมโหโตครับเพราะว่าปลายมีดหน่อยๆมันคมคมแห้งคมหลายครับ นี่ครับ เขาก็มาลอออกครับค่อยๆลอออกครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นเลย รีบร้อนบ่ได้เลยเดี๋ยวนี่ พยายามอย่าให้โดนได้ครับ สำหรับกิ่งสุดท้ายที่หุ้มยอด เขาก็จะดัดอยู่ประมาณไว้ไว้สามีเท่ากันครับค่อยๆดัดกำโพบต้นไว้ครับนี่กำไว้ อย่าให้หักได้เป็นอันขาดหักคือมันจะเสียของเสียยังพอยังมาจี มันเป็นกิ่งด้านในเพื่อที่ได้ ทายเทออกใส่เวลาโดนครับ อันนี้ผมก็โยกรากไว้ อันนี้อยาว่าแต่สองปีครับ เกือบสามปีแล้วครับมะพร้าวตัวนี้ครับ อันนี้มันผมไม่ได้เอามีดใหญ่มาไม่เฮ็ดบ่ได้หรอกครับมีดอันนี้ เฮ็ดบ่ได้ เดี๋ยวค่อยมาเอากันอีกเทื่อนึงครับเดี๋ยวค่อยมาไล่กัน เนี่ยจะไล่ลงจำเลยนี่ เขาออกมาเองก็แข็งครับก็เป็นไม้คักๆครับบ่ได้เป็นแบบนี้ครับเป็นไม้เลยครับแข็งแห้งครับ อันไหนเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไป นี่ครับ นี่ มันจะเป็นต่อไปมันก็สิแข็งจังซี่ครับตัวนี้ต่อไปจะแข็งดำดีครับแล้วก็แข็งครับ นี่ครับตัวนี้เฮาออกได้เฮาออกเลย นี่ นี่ นี่ครับออกเลย นี่ครับ ถ้าเอามีดใหญ่มากนี่ ได้ครับตัวนี้แต่ว่ามือนี้บ่ได้ครับ ผมก็บ่อยากให้เสีย อรรถรสในการเบิ่งครับอืม นี่ลำต้นเริ่มมีน้อยเดียวครับสามปีครับเริ่มมีน้อยเดียวนี่เป็นลำต้นแท้ๆแต่ก็พยายามจะออกรากอีกอยู่ครับทั้งที่รากก็หลาย หน้าแรกนี่ละหน้าแรกนี่รากที่บ่เคยเดินมาได้ครับถ้าหน้าฝนนี่จะออกมาเพียบเลยครับ ยิ่งเฮาเอาของมาพันให้นี่ออกเลยครับ นี่ครับอองสีนี่มันก็จะเป็นลำต้น ขึ้นมาเรื่อยเองครับ นี่ครับ เห็นเห็นกันเลยครับ แต่ก็ต้องใส่มีดที่แข็งแรงกว่านี้ครับนี่นี่ จะเป็นลำต้นขึ้นมาจังซี่ครับ อันนี้ผมมีมีดน้อยผมก็อย่ามันเลื่อยใส่มือนะผมเคยถือมีดเลื่อยใส่มือแล้วคือ เก่งคอครับดันเลื่อยครับเลื่อยมากมันเลื่อยไปบ่เลื่อยไปทางอื่นเลื่อยใส่มือครับ เขาย่างมาหันเลยครับ อ่า อ่ะเอาเป็นว่าพ่อแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะ เกิดเหตุบ่คาดฝันขึ้นได้เมื่อกี้ก็เกือบแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คือเก่าคือเดิมครับชมรมคนรักบอนไซเฮาบ่มีอย่างหลายกำลังใจที่ดีที่สุด ที่ที่ส่งให้กันได้ก็คือ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมช่อง ประภาสบอนไซมะพร้าวครับ สวัสดีครับ